ปัญหาที่พบบ่อยๆ ตอนตึกสร้างเสร็จใหม่ๆ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาได้ไปพูดในงาน เทมก้า เอ็กซ์โป สองพันยี่สิบห้า ที่พัทยา พี่หนุ่มเลิศชายได้ถามว่า ปัญหาที่พบบ่อยๆ ตอนตึกเสร็จใหม่ๆ ที่เข้าไปทำงานเนี่ยเจออะไรบ้าง คำตอบแรกที่แวบขึ้นมาในหัวก็คือ ตึกมันเสร็จไม่จริง ก็คือเสร็จแต่บนกระดาษ เสร็จในห้องประชุม แต่หน้างานยังไม่เสร็จเรียบร้อย ที่น่าเป็นห่วงก็คือ ระบบความปลอดภัยไม่เสร็จ แต่ปล่อยให้คนเข้าไปใช้งานอาคารแล้ว ระบบความปลอดภัยที่พูดถึงก็คือ ระบบไฟอะลาร์ม ระบบดับเพลิง ระบบ Pressurized Fan และระบบที่เกี่ยวข้องกับการอพยพหนีไฟ บันไดหนีไฟ แสงสว่างในบันไดหนีไฟ ประตูบันไดหนีไฟ สิ่งกีดขวางต่างๆในเส้นทางหนีไฟ บางทีตึกสร้างเสร็จ ปล่อยให้คนเข้าไปอยู่ แต่ระบบพวกนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดี เสร็จเป็นส่วนๆ มีการตรวจอาคารเปิดใช้โดยทางราชการได้ แต่ว่าในความเป็นจริงยังเสร็จไม่สมบูรณ์ มีตึกหลายตึกเป็นแบบนี้ ที่น่าเป็นห่วงก็คือตึกประเภทคอนโดมิเนียมทั้งหลาย เพราะว่าเป็นตึกที่ปล่อยให้คนเข้าไปอาศัยพักนอน ในระหว่างที่นอนตอนกลางคืน ความระมัดระวังและความเตรียมพร้อมไม่เหมือนกับตึกที่ใช้งานตอนกลางวัน ซึ่งคนมีความเตรียมพร้อมมากกว่า คอนโดมิเนียมหลายแห่งที่เคยได้ยินมา ระบบพวกนี้ยังไม่แล้วเสร็จ ก็ปล่อยให้มีการโอนห้อง และให้คนเข้าไปพักอาศัยได้ ซึ่งน่าเป็นห่วงมาก แล้วทำไม Developer ทั้งหลาย เจ้าของโครงการทั้งหลาย ซึ่งเป็นคนจ่ายเงินก่อสร้างอาคารขึ้นมา ถึงปล่อยให้เป็นแบบนี้ คำตอบก็คือแรงจูงใจทางเศรษฐศาสตร์ เพราะเจ้าของที่ขายโครงการ ย่อมต้องการให้มีการโอนให้เร็วที่สุดเพื่อให้เกิดรายรับ ในขณะเดียวกันผู้ซื้อก็ไม่ค่อยให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยเท่าไหร่ สนใจแต่เรื่องความสวยงาม ล็อบบี้จะสวยไหม Facility เสร็จแล้วหรือยัง น้ำพุหน้าตึกสวยงามหรือเปล่า ก็เลยทำให้ Developer ผู้รับเหมาและผู้ที่เกี่ยวข้องไปทุ่มเทให้ความสนใจกับสิ่งที่ผู้ซื้อมองเห็น ในขณะที่ความปลอดภัยเป็นสิ่งที่ผู้ซื้อมองไม่เห็น ซ่อนอยู่ จึงไม่ค่อยได้รับความสำคัญ ถ้าหากผู้ซื้อซึ่งเป็น end user ให้ความสำคัญเรื่องนี้เพิ่มขึ้น ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็จะให้ความสำคัญเรื่องนี้เพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ จึงอยากให้ผู้ซื้อคอนโดหรือผู้ใช้อาคารทุกคนตั้งคำถามเมื่อเราเป็นผู้จ่ายเงินไปใช้บริการ ว่าอาคารที่สร้างเสร็จนั้นมีความปลอดภัยจริงหรือไม่ ถ้าเป็นคอนโดมิเนียม ก่อนจะโอนห้อง ขอให้เข้าไปตรวจสอบเส้นทางหนีไฟว่าพร้อมจริงหรือไม่ ลองเดินบันไดหนีไฟจริงๆดูจากห้องเราลงไปสู่ทางออกด้านนอก สามารถเดินออกได้โดยสะดวกปลอดภัยหรือเปล่า ส่วนระบบอื่นๆที่ซ่อนอยู่ซึ่งคนทั่วไปไม่สามารถดูได้ ก็คงต้องหวังพึ่งวิศวกรที่รับผิดชอบในเรื่องนั้นๆ ว่าจะต้องไม่ปล่อยผ่านกับเรื่องความปลอดภัย ก่อนที่จะปล่อยให้คนเข้าไปใช้งานอาคารได้ เจ้าหน้าที่ของรัฐก็ควรจะต้องเข้มงวดอย่างจริงจัง ก่อนให้ใบอนุญาตเปิดใช้อาคาร